Gview Technology Nova บริษัทหัวเหรียญคอมพิวเตอร์จำกัด ผู้นำเข้าและจำหน่ายสินค้าไอทีชั้นนำระดับประเทศ การันตีสินค้า gaming คุณภาพเพื่อเกมเมอร์ Gaming Headset H5 ระบบเสียงสเตอริโอ Visual Surround ระบบควบคุมเสียงแยกส่วน ไมโครโฟนสามารถถอดเก็บได้ มีระบบตัดเสียงรบกวน Noise Cancelling Gaming Keyboard K เจ็ด ระบบกลไกคีย์บอร์ดแบบสวิตช์ Mechanical Key ความคงทนของสวิตช์สามารถกดได้ ยี่สิบ ล้านครั้งต่อ หนึ่ง ปุ่มกด สามารถบันทึกชุดคำสั่งได้ทุกปุ่ม Gaming Mouse M ห้า พื้นเมาส์ทำจากวัสดุฟูโอคาร์บอน แข็งแรงทนทาน ไร้แรงเสียดทาน สามารถปรับแสงได้ สิบหก ล้านสี สามารถบันทึกการเคลื่อนที่ของเมาส์เวลาเล่นได้ มีค่า frame rate หมื่นสองพัน เอฟ พี เอส และมีค่า Polling Rate หนึ่งพัน เฮิรตซ์ Gaming Mousepad P ห้า พื้นผิววัสดุเป็นผ้าไลคาไฟเบอร์ ทำให้การเคลื่อนที่ของเมาส์ลื่นไหลใช้ได้กับเมาส์ gaming ทุกชนิด Gview Gaming Gear เปลี่ยนคุณให้เป็นมืออาชีพ